โอ้ เอฟ ซี ดูครับผม โอ้ อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย เอฟ ซี ส่งมาเมื่อวานส่งให้เดย์บอก
จ้า
เออเดี๋ยวขอกินด้วย
กินเลยกินเลย
ในเดแล้วก็ยากยาก
อืม
ว่า ให้ในแล้วก็เดแล้วก็ยากยากแต่ว่าเราก็กินด้วยกันได้อยู่
อืม อืมเราญาติอยู่
ทีมงานเรากินด้วยกันได้
กินได้หมดเลย
ผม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 ญาติอยู่
อืมคนก็ไม่
ยาก
อืม
ยาก
ญาติญาติทางกิน
นะ
เด็กกินเป็นญาติหมดเลย
เพราะว่าของทีมงานอ่ะท่านส่งไปให้แล้ว
เหรอ
ของพี่เอก
โอ้
ของทีมงานอ่ะ
จะเก่าจะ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 เดินไหม
อะไรอ่ะ
อะไรดก
อืม
ฮะ
อ้าว
อืม อืม มีผมเป็นญาติในด้วย
อืม
กินได้อยู่
อืม
เบอร์ที่เป็นญาตินะครับผม กินเลยผม
ผมไม่เกี่ยว
อืมผมเป็นญาติมัน อืม
พี่บ่าวบอกว่าแซ่บหลาย
เกี่ยวเกี่ยวอะไรผมให้หมดเลย
อืม
มันเกี่ยวกับญาติ
แล้วแกเรากินแข็ง นี่
เลยว่า
ใครใครใครมีฟันมันเราคิดจะกินเนี่ย กรอบมาก
ถ้าใครไม่มีฟัน
อืม
ห้ามคิดจะกินเหรอ
อืม
ไม่มีฟันเหรอ
ไม่มันกรอบเนาะ
กรอบแล้ว
ก็จะเอาบองเงาะไปนะวันนี้น่ะ
เออไป
เราไปสวบ อันนี้กินกัน
อ่ะ
ตำตะไคร้ไง
ขอบคุณครับ เอฟ ซี ส่งมา ส่งมาให้เอสได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกินด้วย
ทำไมล่ะจ๊ะ
อืม ลงลงลง ลง ไหนอ่ะ
อืม
ลง
กรอบมากพี่กรอบมากอ่ะ
ได้กิน อยู่บ้านค่อย
อืม
อืม
กินไหม
อืม
อืม ดีเนาะ ดีอ่ะยี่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 
อืม
อยากกินแกงหน่อไม้แบบร้อนๆแล้วเทใส่กระโถก
อืม
ก็ไปหามาทำดิ
เฮ้ยไปยังไงตายอ่ะใครไม่กล้าไปได้คนเดียวข้างล่างอ่ะเพื่อกลัวผีบ้าเด้อ
อืม
บางทีก็มีหน่อไม้
ผีเหรอ มีผีล่ะ
หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่หน่อไม้อะไรนะมีมีต้นอ่ะข้างหลังนะมีสองต้น
โอ้เนี่ย
ห้ากิโล
เนี่ย
กินเลย
กินเข้าไป เอาไปฝากแม่จะด้วย
ถูกใจเลย
เอาไปฝากคุณยายด้วย คุณยายบอกว่า ขนมที่ค่อยแบ่งอ่ะ มีแต่พี่บ่าวเจ้าเลยกินวะ
เฮ้ย
วันนั้นไงใส่กระปุกคุณยาย
เออ
อืม
กินกินนอนมีความสุขอ่ะ
วันนี้คุณยายมาเล่นกับค่อยไงค่อยก็แบ่งคุณยายไป
กินแล้วนอนเนาะ มีความสุข
อืม
สุดยอดเลย
ไม่รู้จะทุกข์อะไรเนาะพี่บ่าว
อืม
ไม่รู้จะทุกข์ทำไม
ชีวิตเจ้านี่มีความสุขสุดเลย
ทุกข์ไปก็เท่านั้นใช่ไหมพี่บ่าว
คอยไม่เห็นเจ้าทุกข์เลย
อืม
จะทุกข์ทำไมทุกข์ไปก็เท่านั้น
อืม มันกินแล้วกินนมอยู่
ไม่ได้มีอะไรดี สุกดีกว่า เนาะพี่บ่าว
อืม
เอา
อืม
เอาลูกไป
พูดโดยจานนายร่องนะ
ฮะ
ลองพูดถึงท่านไหมนะ
มา เออเออ
อันนะฮะอันแก้เลยค่ะนะฮะ
หัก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 มันหักว่ะ ฮะ หักหักก็โอเคอ่ะ
กินได้อยู่เนาะ
มันก็
มันแก่บ่มันต้องยวมกว่านี้บ่
มันได้อยู่จะเอาตรงนี้ดีหน่อย
มาทุกโอ๊ย
ได้เยอะได้อยู่อ่ะ
เราจะไปกินกับ ข้างทางไงเยอะแยะ
อืม
เราก็เก็บเอา เราอยู่กับธรรมชาติเนาะ เห็นไหมนี่หอยนี่อยู่กรุงเทพนี่ซื้อเขาได้ สามสิบบาทนี่ก้อยหอย ทอดปลาก็จานละห้าสิบ อยู่นี่ยังศูนย์บาท เลยซื้อซะ อยากกินหอยเชอรี่ปิ้งก็ไปเก็บเอาทุ่งนา
อ่า
ไม่หรอ
แทบไรพี่น้องแทบไร
ผ้าผ้าไม่สะอาดแล้วค่อย
อืม
เลือดไหลได้แต่ละมือตื่นเช้ามา
อย่ากินเยอะ
อืม
กินก็อยู่ อ้าว
เอาหอยไปด้วยเผื่อเราอยากกินตำ ส้มตำแล้วก็ หอยไข่เค็ม
อืม
ทอดกุนเชียงไปกินหน้างานเหรอตา
อืม
ฮะ
จากไอ้นี่
หอมมากเลย อืม
อืมอืม
ตาทอดกุนเชียงไปกินหน้างานเหรอ
อืม
อืม
เด็กๆไม่มีอะไรกินนะ
ฮะ
เราคนเยืองไปว่าเด็กๆไม่มีอะไรกิน
โอเคครับครับ